สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมา เรากระโดดอ่างกระโดดด้วยอะ อ๋อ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 เออ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า วันนี้มาเล่น
เออ
map Garten of Banban กันจ้า
Garten of Banban แย่แย่แย่มันเด็กปัญญาอ่อนเลยไกล
โอ้ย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 
ใช่ไหม
เหมือนลิงเลย
เหมือน
เออ
เหมือนแบบลิงลิงมาโรงเรียนอนุบาลอ่ะอีดอก
ไป
โอ้ย
มามา
ลิงต้องไปเรียนหนังสือไป เออ
โอ้ยขอห้องสีเขียวนะคะ
ใช่ห้องสี
เขียวแบบเขียว
เขียวเขียว
เขียว
มากเลย
เขียวเขียวเลย
ใช่ไหมห้องสีเขียว
แมวปลอมแมวปลอมเนี่ยแมวปลอมแมวปลอมแมวปลอม
แบบสอสอ
อ๋อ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 
อ้ายขอโทษทีมันเต็มแล้วจ้า
อ๋อ
ลิฟต์นี้มีไม่ไม่เหมาะสำหรับคุณค่ะ
ประตู
ลิฟต์นี้เหมาะสำหรับคนสวยเท่านั้นไม่สวยห้ามเข้า
เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีสติ
อ๋อไม่สวยอยู่ข้างในนะคะสวยสวยอยู่ข้างนอก
<chuckles> สรุปกดออกแบบอะไรแบบนั้น
อะไรอ่ะสำหรับพ่อแม่ที่เรียบ
สำหรับครอบครัว
และ
เรียบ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 เดี๋ยว
อะไรวะมึง
Oh my god
เข้าแล้วเหรอ
อ๋อก็คือมูลนิธิกระจก
สำหรับพ่อแม่ที่ผู้ปกครอง
เงา
ทำไมเดินช้าจัง
ที่ สำหรับผู้ปกครองที่
โอ้ my god มี stamina ด้วยแรงมาก
เด็กๆหายนี่คืออะไรอะให้กด
เออ อุ๊ย
นาฬิกาดู
อุ้ยโดดได้ว่ะ
อะไรอะมึงกดนาฬิกาอุ๊ย
อันนี้กดกดแล้วมันได้อะไรอ่ะ
ประตูเปิดอ้าวประตูเปิดแล้วทำไมอะ อ้าวแล้วไฟก็ดับ
อ้าวแล้วใครลงถังขยะเนี่ย
อ้าว
อ๋ออุ๊ยมึง
ไฟดับอะไรอ่ะยังไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เมื่อกี้มันมีนาฬิกาขึ้นมาอุ๊ย
กิมอัง เข้าไปอยู่สิ
อะไร
<chuckles> เดี๋ยวกูตอบไว้ให้
ฉัน ลดตัวเข้าไปหรอกนะเข้าไปยังไงวะ
เอ้ยตามตะ
อ๋อเดี๋ยวนะ
มาเดินเล่นกันเถอะ อุ๊ยอะไรอ่ะ
แล้วคือ
Thinker Flying says having many arms allow me to help a lot more people
ไหนดูซิ
อะไรเนี่ย
มี
Having many
Eat vegetable and fruit
มี แขน
เรา ใช่ปะ
become strong like me
การที่มีแขนเยอะๆแบบฉันเนี่ยทำให้ฉันเนี่ยช่วยคนได้เยอะมากขึ้น
จริงไหม จริงไหม
ไม่
ช่วย
เอ่ย
จริง
ช่วยคนจริงไหม
โดนตัดไปย่างเป็นปลาหมึกย่างก็จบแล้วจ้า
จัมโบ้จอร์ดพูดว่ากินผัก
อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร เกิดอะไรอะไร
มือมันมี
อะไร
มันมีปุ่มนิ้วขึ้นอ่ะแต่ว่ากูกดเปิดไม่ได้อ่ะ
เรากดเปิดได้
มึงแล้วทำไม กูเล็กเวอร์อะแล้วทำไมกูตัว
เออแล้ว
กูตัวสูงมาก
ตอนนี้กูเห็นทุกคนตัวตัวเนี้ยตัวเห็นกูเห็นทุกคนแบบว่า
ทำไม
ใช่ตัวเล็กอุ้ยแล้วกิมอังลอยตามกูไอ้ดอก
เออใช่ไหม
ไปเลยมึงกูจะเป็นสัมภเวสี
ออกแรงมาก
กิมอังลอยได้
เออ เออกิบอังลอยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยกุญแจกุญแจปะคีย์การ์ด
วิอะไรอะรีโมทคอนโทรลคอนใจ
จ้า
ยังไง
รีโมทต้องการแบตเตอรี่
รีโมทบังคับ
นี่ไงมึงโดรน
อุ้ย
มันบังคับอะไรไม่ใช่โดรนมันคืออะไรเนี่ยไฟอันนั้นนะมึง
ไม่มันคือโดน
นะ
<chuckles> มันมันคือ
มันคือโดน
รีโมทต้องการแบตเตอรี่แล้วแบตเตอรี่เธออยู่ไหนแบตเตอรี่โปรดออกมาหาฉัน
ไฟส่องไลฟ์สดอะอีดอก
แล้วไอ้ปุ่มนี่คืออะไรอ่ะ
<clears throat>
แบตเตอรี่โปรดออก
นะ
My God
มาหาฉันที
ปุ่มเอาไว้บังคับนะคะเพิ่มระดับได้
ระดับอะไร
มันบังคับยังไงอะปุ่ม
วิแบตเตอรี่นี่ไง
อุ้ยแบตเตอรี่แบตเตอรี่ก้อนใหญ่กว่า
โอ้ยเกม
โอ้โห
ตัวกูอีกค่ะ
ไหนแบตเตอรี่มึง
กูเก็บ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 ไปแล้วอ้วอ้วเก็บจ้า
อ๋อ นั่นไงมึงโดนลอยแล้ว
เย
เอา
แล้วมันบัง่แล้วมันบังคับยังไงอะ
อุ้ย
เล่นไงอ่ะ
ขอกระโดด
<laughs> อีเกม
อะไรอ่ะ
อีเกมลอยตามกูทำไม
เราต้องใช้โดรนขึ้นไป
มึงแล้วมีโดนมึงโดนกี่ตัวเอ้าอะไรอ่ะ
เล่นยังไงอ่ะ
กูขึ้นอุ้ยกูใช้โดรนกูมาเปิดแล้วมึง
ตอนนี้ทำอะไรอ่ะทำขยับได้ปะวะมึงอ๋อใช้ใช้อันซ้ายเพื่อ
teleport โดรนเพื่อส่งส่งของเล่นให้กับคุณ
ยังไงมึง
ไปตรงนู้นเลยจ้าแอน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 
เนี่ยอะไรวะ
เอา
อุ้ยมึงเมื่อกี้
แล้วโดน
อะไรอ่ะ
เห็นปะ
เห็นอะไร
ไม่เห็นตาม
สีชมพูชมพู
มีมือเห็นคนเดียวเนาะ
อ้าวมึงอ่ะไม่มองเองอ่ะอะไรวะโอ้โห
<chuckles> กูบังคับโดนกูไปละแอนแต่สี่โง่
อุ้ยนี่อะไรอ่ะ
แอนอุ้ยอุ้ย
โดนไปไม่ได้แล้วอะ
บันบาลีน่าพูดว่าความใจดีนั้นมันเต็มไปหมดเล
sharing caring your อุ้ย
ย
ขับโดนชนเบิร์ดได้ไหมอ่ะ
อืม พี่ได้ด้วย
อ๋อ ขับโดนชนเบิร์ด
เออ
มึง
ทะลุไปเลยอยาก
มันขับโดรนยังไงอะ
ก็คิกคิกอ่ะอุ๊ยอะไรอ่ะ
กดคลิก อ้าว
เปิดไฟได้ด้วย
โดนกูติดบักแล้วอะมึง
<chuckles>
มึงมันบักเข้าไปในกระแพง
<laughs> มึงโดนเป็นไรอ่ะเออกิบัง
ไอ้ยมึงกูเจอใคร
กิบังโดนกิบังเป็นไรอ่ะ
โดนมันเอ่อแดกอ่ะมึงอุ๊ยอะไรอ่ะได้ไข่เอาไปต้มกิน
อุ้ย นี่มึงอีนกกระจิบกระจ้อยเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ
ไหนนกกระจิกกระจอยคืออะไร
ไอ้เนี่ยตัวนี้เลยตัวนี้กูเห็น
จริงๆมันคือ
อ๋อนี่ไง
กูเห็นมันโผล่หน้าออกมามึง
ไหนตัวเนี้ยนะ
จริงๆมันคือฟลามิงโก้เถื่อนงี้หรอก
ตัวนี้กูเห็นมันโผล่หน้าออก
อืม
<chuckles>
มามึง
น่ากลัวจังอุ้ยมึงให้ไข่มันได้ปะโอ้แดกไข่เข้าไปเลยค่ะอมไปออกออก
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้มาไข่
นี่ไงมึง นี่ไงให้มัน
ไอ้มึงมันมีไข่หลายฟอง
มันบอกให้ป้อน
อุ้ยต้องเก็บไข่
มันบอกให้ป้อนไข่หกฟอง
ไข่ กัน กูอยากป้อนบ้างอ่ะขอได้ไหม <chuckles>
เลย
กูไม่ต้องสับเพลงสิ
ป้อนไข่ feel แบบแต่งงานนี่หรอก
ทอดไปกี่ฟองแล้ววะ
เดี๋ยวแดกไข่แดกไข่ตอนแต่งงานอะนะเยี่ยมาก
เออ feel ป้อนไข่ตอนแต่งงานถ่ายรูปให้หน่อย
มึงไม่ได้กี้ไม่ได้กี้ไม่ได้กี้กูเห็นมันมันโผล่หน้าออกมา
คือใส่ไข่ให้แล้วนี่ใส่ไข่เข้าไปใส่ไข่เข้าไป
อ๋อ
สัตว์กี่ฟอง
เอ้า
ไม่ได้กี้
แล้วค่ะ
แล้วโดนกูเออแดกอะมึง
มึงกดคลิกขวาดิมือถือนะจะมีปุ่ม
อุ้ยอ๋อ
มึงกูป้อนไข่มัน
ให้คลิกอยู่เออ
อุ้ย
ขวา
ไม่ได้อะ
กูมาแล้วมึง
ก็เรียกกลับมา <chuckles>
มึงป้อนไข่มันยังไงอะ
ไม่รู้ดิ
บินชนอีแมวโง่ไปเลย
กดกด เป็นนิ้วอ่ะ
ไปไหน เออไปไหน
กูกูไล่โดนกูออกจากนอกนี่อยู่แป๊บนึง
อุ้ยอะไร ใครทำลายข้าวของอะไรเกิดอะไรขึ้น
อะไรอ่ะไม่ได้ยินเสียงโอ้ยกูลืมเปิดเสียงอีดอก
มึง
<chuckles>
อุ้ยตกใจกล้อง
<chuckles> ออกจะสวยมาตกใจอะไรคะ
<laughs>
<chuckles>
สวยนี้คือสวยไหน
กูยังหาไข่ไม่เจอเลยน่าจะเหลือฟองสุดท้ายแล้วป่ะ
สวยแบบ สวยแบบไม่มีใครสวยเหมือนเราในโลกอะไรแบบนี้
มันครบแล้วหรือเปล่าเราจะต้องหาอย่างอื่นแทน
ส่ง
อะไรอ่ะ
อันส่งสมีลงไปแทนได้ไหมสมีกลมๆเหมือนกันอ่ะ
กลมตรงไหนวะกูเหลี่ยมมาก
<laughs>
ตัดหัวออกแล้วก็ยัดลงคอมันอ่ะ
บอกเลย โลกมันกลมสังคมมันเหลี่ยมอุ้ยมึง
อะไร
อ๋อไม่มีอะไร
เอ้าอีนี่
อะไร
A few moments later.
ไปเลยลูก
ไปเลย <chuckles>
อุ้ยเจอแล้ว
ติดอี
อุ้ยเอาไปได้
อยู่ไหนอ่ะ
เออฟิวป้อนไข่แต่งงาน
อยู่ตรงโต๊ะ เออ
ถ่ายรูปให้กิมอังแชะ
ไหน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 ถ่ายรูปใหม่ถ่ายรูปใหม่
ไม่ทันแล้วไอ้กิมอุ๊ยอุ๊ยได้คีย์การ์ด
อุ้ย มันไอ้ดอกเดียว
ไอ้
ไป
มา
คีย์การ์ด
แล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าวิ่ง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 
มึงแต่เมื่อกี้กูเห็นมันโผล่หน้าออกมาสรุปคือยังไงอะ
ใช่ไหม
ใช่ไหมจริงๆเรามันแอบ
อาจมีพลังงานบางอย่าง
จริงๆมันแอบชอบมึง
มันแอบชอบกูใช่ไหมเขินจัง
อุ้ย
เหรออุ้ยใช้โดนเปิดนู้น
มึงแล้วเราเอาโดรนมาเปิดตรงนี้ได้ไหมกลับมาเร็วลูกแม่
กูใช้เองจ้ะกูเป็น
ไปเลยนะ
เอาโดนกูติด
คนเก่งแอร์
เออ
ตึง เอ้ยแล้วต้องไหนเปิดอ่ะ
ยังไงต่อ
เออ โน่นตรงนั้นปะ ประตูตรงนั้นอะ
กูได้ยิน
นี่ไง
อยู่ไหนวะ
อ๋อ
นี่ไงตรงไหนวะไอ้เหี้ย
อ๋อ
ได้ขว
กูหาเบิ
เออ
าน
ร์ดไม่เจอเนี่ย
ไอ้ขอน
เอาไปทุบ
ค้อนค้อน
ขวาน <laughs> ขวาน ขวานเออ
ค้อน
ขวานไงมึง ขวานหน้าตาเป็นอย่างนี้ไงมึง
ต้องเอาไปทุบไม้เนี่ยเลย
ไปเลยลูกแม่
เรียบร้อย
กลับมาเลยลูกแม่
มึงเดินเข้าไปไม่ได้ด้วยเจริญไหม
ชนอีกิมอางเร็ว
อ้าวทำไมเข้าไม่ได้
<chuckles> หลบแบบนี้
มึงมันเดินเข้าไปไม่ได้
มึงข้างบน ข้างบนยังไม่ทุบเลยมึง
หนึ่ง
<laughs>
อ้าว
My God
เอา
ส่งโดรนเข้าไป
เราต้องใช้โดนปักตรงนู้นหรือเปล่า
มึง มึง มึงดูนี่ดิ
ไปเลยลูกแง
อ๋อ my god
มึง มึงมาดูนี่ดิ
แง
ไหน
เออ
ปุ่มหยุดฉุกเฉิน
เออเออ
<chuckles> แล้วเขาเปิด
เอามึงก็ตก
แล้วสวีตกลงไปอ่ะ
อุ๊ย ตีนใครอะ
มึงก็ตก
อ้าว
ตอนนี้
อ๋อ
ทำไมตีนเธอ
เออสวี
เธอมาหาจิ้งจกกินหรอ
มึงเราต้องเรียงระดับสีที่เราเจอปะ
มึงกูตายแล้วด้วย
อ้าวตายแล้วเกิดใหม่ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
เอาเหี้ยแรงว่ะ
แซจอแซจอ
เราต้องเรา เราต้องใช้โดรนในการแบบวิ่งชนหรือเปล่าอ่ะมึง
แล้วมันดูแล้วมันดูไม่ได้เหรอ
โทษนะกูเป็น
โอ้
ดูไม่ได้
เทรนเนอร์เหรอ
โอ้ my god โซนปลาหมึกตัวแรกก็คือปลาหมึกปลามึง
แซจอเร็วแซจอ
แป๊บหนึ่ง
ไม่ใช่อ่ะมึงมันไม่เรื่องมันต้องมีสีเติมเข้ามาถ้ามันใช่ถ้าใครสั่งไปชนมัน
<laughs> บาจีสนจริงดอก
<chuckles> อ๋อแล้วส่งส่ง
นะลูกกู
<chuckles> ลูกมึงอะ
เดี๋ยวดินลงเหวแบบหนึ่งกลับมาก่อน
ไปเลยจ้ะ <chuckles>
นี่ไงกดปุ่มแล้ว
มึงรอดูลูกกูนะ
นั่นไงมึง
เอาอะไรอ่ะ
อุ๊ยอะไรอ่ะแม่อันนี้คือ
โอ้ยสิงสาสวรรค์
อันนี้เป็น
แล้วมืดก็มืด
ไปแล้ว อุ้ยอุ้ยกูจะตก <chuckles>
ระวัง
เหี้ยใครผลักกูอะแรงมาก
เอากิบังตายเหรอ
อ่ะ
เออ กิวอังลงไปขีดเลยอ่ะอีดอก อัดใหม่ไหมมันยังทันนะ <chuckles>
โทษนะใคร
อุ้ยโดนฉันรู้โดน แล้วกูก็
กูรู้แล้วกูจะแกล้งเบิร์ดยังไงโดนชนตรงไปชนเบิร์ดกุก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 
กูรีบออกก่อนรีบออกก่อนคือชนะ
แรงมาก <chuckles>
อันนี้คืออะไร
เราต้องเรียงลำดับความสวยหรือเปล่า <chuckles>
อ๋อสี
อ๋ออี
อันนี้สีสีแดง
นี้สีเขียว
อีปลาหมึกสีอะไรนะ
ปลาหมึกสีส้ม
อีปลาหมึกสี
ปลาหมึกสีส้ม
เอาหรอกูเห็นเป็นสีเหลืองอะ
อันนี้สีขาวปะ
อันนี้สีขาวบันบาลีน่าสี
อีสีแดงเออใช่ อีอีอีติดติดโบเนี่ยสีขาวใช่แล้วก็ประตูก็จะเปิด
อันนี้สีอันนี้สีน้ำเงิน
อ่า
เสร็จแล
นี่ไง้
ว
อุ๊ยได้คีย์การ์ดสีส้มมาเอ้า
มึง กล้องมึงดู
อะไรอ่ะ อ๋อ
อีนกตอแหลนี่มายังไงก่อน
<chuckles> <chuckles> หนูอยากขี่ก็ไม่บอกกินไข่ไม่อิ่มเหรอจ๊ะ <chuckles>
อีสัตว์แล้วหัวมองตามด้วยนะเยี่ยมาก
อุ้ยน่ากลัวนะลงมาฟักไข่ให้กินวันละฟองได้ปะล่ะ อุ้ยมึง
ออกไปไป ไป
กองมันตกว่ะ
มันลงเองนะ
มึงมึง
โดนลูกซนมาเลย
มึง มึง มันมอง มึง เอาก็อ้าวเอา เอา
เดี๋ยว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 
ขิด อะไรอ่ะ
อันนี้เยี่ยมอ่ะ
<chuckles> ขิดแล้วอ่ะมึง
เป็นไงมึงเดินลงมาฝักไข่ของจริงเนาะ
<chuckles> โอ้ยตลกอ่ะอีดอก
Five minutes later.
ไข่วันละฟอง
ไข่วันละฟองไข่วันละฟอง
มึง กูชนอยู่
เด็กโดนนะ
กูชนอยู่กูชนอยู่
มึงกิบอังกิบอังเร็วๆกิบอัง
อ่ะ กูชนอยู่
อ้างเร็วๆอ้าง
เร็ว เร็ว
<chuckles> ใช่โดน
กิบอังมันเดินมา
มึง
เลยอ่ะ
แล้ว
โอ๊ยไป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 
เร็วเร็ว
เหี้ย
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า <chuckles>
ว้ายกูล่วง
มึงตาย
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้าอีแก่นี่โอ้ยอีฟามิโก้หอย
มึงกูตายเหี้ย
กูตาย
ฟามิโก้มาแล้วจ้ากี่บ้า
ว้า
ตัวเปล่า
โดนปาโก
มึง
วิ่ง
จกตายเหี้ย
แล้วมึง โอ้ my god มันตามตูดมึง
ใครใคร
กูไม่อยู่จ้าว้าวไม่ได้
ทำไมกูออกไม่ได้ <chuckles>
อีกองอีกอง อีกองอีกองตกอีกองอีกองตก
กูจะทำยังไง
กองตกเอีย
แล้วกูทำไงอ่ะ
ไม่รู้
โอ้เอาโดนกูแดกเหี้ย
เอ้ยอย่า
เป็นยังไง
มันทำอะไรไม่ได้
มึงต้องให้มันแดกเว้ย
จริงเหรอ
อิ่ม
ไอ้ไก่เนี่ยนะคุณไหนเฮีย
แดกไข่ไปอิ่มแล้วต้องแดกมึงด้วยถึงจะได้อร่อยเหรอ
ขอโทษ ขอโทษนะคะที่ต้มไข่ให้หน่อยจ้า
มึง
เดี๋ยวเติมห้าสิบเก้า Robux Robux
ไง
ฟื้นตัวให้กับทุกคน
อ้าว
แล้วกูต้องทำยังไงอ่ะกูยืนจ้องหน้ามันมา สวัสดีจ้าเอาโดนกูไปแดก
มึงเล่นเล่นใหม่เถอะ
เปิดไว้เถอะ
เราไม่ต้องทำยังไงอ่ะกูไม่เข้าใจอ่ะ
ทำอะไรไม่ได้อะมึง
เออ
กดกลับล็อบบี้กดกลับล็อบบี้
One eternity later.
มาเอาใหม่
วันนี้เหตุผู้ไหนจะออกไปก่อนดีคะ
อืมวันนี้คู่ไหนจะไปกันก่อนดีคะอืมเรามาดูกัน
จิมอังกับโคนี่ลุก
โอ้ทำไมมันดีจาวู
<laughs> มันไปแล้วจ้า
มันไปแล้วเหรอ มันยังไม่ลงมาเลยนี่ นี่ไงเพิ่งลงมากระเช้าเพิ่งลงมา
อืมนะคะ
อะไร
สัตว์มืดขนาดนี้อ่ะกูไปก่อนนะ
อ่ะเอาไปก่อนเลย
บ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย
ไปเลย
ส่งไปเลี้ยงสี่กะหรี่ทั้ง ส่งไปเลี้ยงสี่กะหรี่ทั้งหกอีดอก
สั่นแล้วหน้ากล้องสั่นแบบยึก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 
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
ไป
กู
เอาโด
อย่ามองตาได้ไหมถ้าไม่ชอบ
เอาโดรนไปชนป่าสมีขึ้นเลย
แมงกะพรุนต้องสีเหลืองอมส้ม <laughs> ตัวนี้ต้องเป็นสีชมพูออก
อันนี้อันนี้อันนี้
กูกลัวร่วงว่ะแล้วกูก็กลัวสมีร่วงด้วยเพราะตอนนี้สมีจะ
อีนี้
กูก็เห็นมึงชักกระตุกเลยอยู่
กระโดดเลย เออ ความ
มาแล้ว
อย่าเพิ่งหยิบนะอย่าเพิ่งหยิบนะอย่าเพิ่งหยิบคีย์การ์ด
โอเคเราหยิบเอง
กูขออ่านแชทก่อนอย่าเพิ่งหยิบคีย์การ์ด
อันนี้โดนใครเนี่ยเตรียมตัวเนี่ยเตรียมตัวชนอ่ะ
โดนกูเอง
เอาเอาเอาโดนคนที่พร้อมไปชนเลยแป๊บนึง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะกูกูตอบเพื่อนกูก่อนเพื่อนกูมันกำลัง
กอดกิมอัง
อะไรเหี้ย
อีดอกหยิบเอา
Uh.
โอเค
อีเปียว มาอีกแล้วเหรอ
เก็บเลย
เราไก่
เดี๋ยวกูเอาโดนกูชนเอง
ไปมึงเดี๋ยวเดี๋ยวเราส่งโดรนไปโอเคปะเดี๋ยวกูส่งไปเอง
อ้าวเดี๋ยวพ่อออกนะเพราะว่าเดี๋ยวมันบังกัน
ฮัลโหล
ยังไม่เลิกเหรอ
ดอดีนะ มันกระโดดไม่ได้อะมึง
อืมถ้ากระโดดขึ้นมาได้ปุ๊บกูโหค่ะ
โอ้ยมึงมันมาแล้วอะ
มันกระโดดมาแล้ว มันกระโดดไหม
รอแป๊บนึงค่ะ
กิม
มันมาแล้ว
ปุ่มยัง ใช้การไม่ได้
มึงเตรียมตัว
มาเดินอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะทุกคนอย่าเพิ่งดันกันนะคะ
<chuckles>
พร้อมนะ
ใจเย็นยุบหนอพองหนอไป
ไปอ่ะมึง
ปึ้งกดสวิตช์เดินค่ะเดินสับสับสับ
โดน
เดินแบบสับเดินแบบสับมึง
สับ
มันมาแล้วอย่าดันกัน
กูมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยกูมองไม่เห็น
มึง มึงกระโดดกระโดด
อย่าเพิ่ง
กดสับ
ลงมา
กดอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด
ค่ะมาแล้ว
กดเลยกดเลย
กดกดกด
กดเลยกดเลยเออ
เออ
ไปไงต่อมึง
ฟิลแบบ ตัวลายช่องเจ็ดตกตึกอีดอก
ตกเข่าตายค่ะ
เดี๋ยวมันก็ปีนขึ้นมาได้ปีนขึ้นมาใหม่ได้ไม่ใช่เหรอ
เราเราได้คีย์การ์ดสีส้มมานี่เมื่อกี้อ่ะเราต้องเอาไปเปิด
<coughs> นี่เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่ได้
เขา เอา
อ้าว
มันจะบินขึ้นมาเหรอ
เจ้าสาวเราตาย
เออของงั้นแหละใช่ไหม
เจ้าสาวสรุปเจ้าสาวเราเป็น
ไปเฮียมา
สรุปเจ้าสาวเราเป็นแบบตัวโกงช่องเจ็ดเหรออีดอก
แล้วมึงคิด เดินได้ กว่า
ใช่ไหมจริงๆแล้ว
อุ๊ยอะไรอ่ะ
อุ้ย
ห้องแบบ เฉยๆมากเลยอ่ะ
อุ้ยมีอะไรติดอยู่ใต้นี้ด้วย
คีย์การ์ดหรือเปล่า
มีปุ่ม
ไม่
จัดการเลยจ้ะลูกรัก
วาย
<chuckles> แล้ว
ปูม
ลูกรักกูกด
แล้วไงต่อ
<chuckles>
ยังไงต่อ
เอา น่าจะมีคีย์การ์ดไหมอีดอก
เออ
อันนี้เหรอ
คอมเปิดได้
คีย์การ์ดสีอะไรอ่ะ
สี อ๋อนี่ไงสีเขียวอุ้ยนี่
นี่ไง
อุ้ย
ไงห้องลับ
อีสัตว์ล้ำมากโอ้ my god อย่าลงนะอย่าลงนะอย่าลงนะ
อะไรอ่ะ สรุปอีแอนนกกระจอกเทศขึ้นมาอีหอกตลกเลยนะ <chuckles>
ลงไม่ได้เหรอ
ไม่น่ากลัวมึงไม่ลงดีกว่า <chuckles>
เออ
อุ้ยมึงมันมีทางเดียวแล้วแหละแปลเด็กกูสละชีพก่อนบ๊ายบาย
อุ้ยมึง เอากิบอัง
เอา <chuckles>
กิ บอังลอย
อ๋อมันเป็นลิฟต์ขึ้นมาเยอะ
กิบอังถอยมา
ปล่อยไก่ตัวใหญ่มาก
เอา
ก็คือแบบกระโดดลงแบบใหญ่มากอีดอกกระโดดลงแบบ
เดินไปอยู่บนสีดำ
<chuckles>
อืมใช่ไหมอ่าจบแล้ว
chapter หนึ่งสดุดี chapter หนึ่งเอาอาจคืออะไรวะ
ใช่ไหม
<chuckles>
อืม
สดุดี chapter หนึ่งแล้วไอ้ประตูโม่งๆนั่นคืออะไรวะมึง
<laughs> สดุดีสัก เออใช่ไหมนะก็ยังไม่ได้เข้าเลยอ่ะแล้วมันทำอะไรได้อ่ะ
เออแล้วประตูห้อง
อุ้ยอะไรอ่ะ
อย่าว่านะ เจอไก่ไล่จิกอะกูไม่เอาเด้
เกิดอะไรขึ้น
<chuckles>
คือ
เกิดอะไรขึ้น
อย่าไป
อะไรอ่ะ
มึงเสกโดน
อุ้ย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 
อุ้ย
ไม่ได้
อุ้ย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 
อะไรอ่ะ
อุ้ยมึง
อุ้ยเขียว
อะไรก๋วย
ฮัลโหล
เตี๋ยวอะไรวะ
<chuckles> เขียว
อีเหี้ยพี่เขียว
อ้าว
จบแล้วอ่ะ
จบแล้
chapter หนึ่ง
ว
God คุณใช้เวลาไปหกนาทีห้าสิบสองวิ
<chuckles>
ซึ่งจริงๆแล้ว <laughs> จริงๆแล้ว
สามรอบ
มี chapter สองด้วยเหรอ
ใช่เขากำลังจะทำ chapter สองมาบนเวอร์ชัน Roblox
ออกกำลัง
อ๋อ chapter สอง
ใช่
โอเคออกเกมได้
โอ้ ได้เวลานอน
อืม
อืม
อืม